นี่ก็คือกำลัง unbox กันเลยนะฮะ เป็นครับคุณจีน
สวัสดีครับ
เราจะได้ปะ
อะไรนะ
เราจะแกะได้ไหมวันนี้
ได้ดิวะ
กูมีคัตเตอร์นะที่หลังรถ
ไม่เอามาวะเหี้ย
ดึนดึน แกะ reaction ตอนแกะของ
ทำหน้าตกใจด้วยทำหน้าตกใจด้วยดิวะ unbox
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ
โอ้ยค่ะ
หอกกันกระแทกมาดีมากโอ้โหมึงมึงสั่งอาหารปลาด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกอยู่ไหนวะ
มึงสั่งอาหารปลาด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย กูนึกว่าอาหารปลาไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยดีเกิน
โอ้โหมาดีโพดจาน
ป๊าด กูว่าแม่งบอร์ดมันแพงเพราะอันนี้แหละไอ้พวกเนี้ย เอาไปเผาทิ้ง โอ้โห
เดี๋ยว แกะได้ไหม
แล้วแต่มึงอะ
ทำไมมันร้อนจังวะ ร้อนเลยอย่างเงี้ย ในบอร์ดมีบอร์ดวะพัด
ในบอร์ดมีบอร์ด unbox unbox
พลังกล้ามแขนที่เล่นมา เพื่อมาแกะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเล่น weight
โอ้มึงดูเหงื่อกูดิ
เรากำลังจะเล่น weight กันนะครับเนี่ยโอ้โหดู ตอนนี้คืออยู่ยิม มันแกะอยู่ยิมเลยอะ โอ้โห แน่นอนนะของมันดี ร้านนี้คือร้านอะไรสั่งมาจากลำปางใช่ปะ
เออ
โอ้โหบอกเลยว่าไอ้เหี้ยมันห่อกันกระแทกมาดีเกิน ดีจนแบบกูแบบเสียดายอะของที่มันกันกระแทก นี่มาแล้วครับหัววอเตอร์บอล
โอ้โห
ให้เดาครับมันคืออะไร มันคือบอร์ดยี่ห้ออะไรเอ่ย เป็นนีนั่นเอง
ก็เฮียแล้ว
<laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค มือหนึ่งหรือมือสองไอ้ดีทำไมมันถลอกเงี้ยนะฮะ
มีรอยรอยที่เขาแพ็คมาเขาบอกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูถึงต่อราคาเขาลงได้เยอะ
เหรอ จากเท่าไหร่นะ
หมื่นสองห้าร้อย เหลือหมื่นสี่ร้อยอ่ะ
อ๋อ หมื่นสี่ร้อย
ลดไปสองพันอ่ะ เฮ้ย
ดีดี กูมีคัตเตอร์นะเดินไปก็จบแล้วเนี่ย
มึงเดินคัตเตอร์มึงก็จบแล้วเลยไอ้เหี้ย
อ๋อจีนมึงสั่งของมาเนี่ยพี่เขามาส่ง
ไม่ใช่
อันนี้คือการ warm ก่อนเล่น weight นะครับดูครับเหงื่อเริ่มมา โอ้โหนี่คือนะครับ
เฮ้ยเย็ด
ถือสวยถือสวยดิถือสวย
ฮะ
เอ้ยมันหัวกลับหัวกลับกลับหัว คุณจีนนะฮะ
<laughs>
นี่คือบอร์ดยี่ห้ออะไรครับ
ซีเฟกครับผม
นี
ซี่เฟกซีเฟก
ขนาดกี่นิ้ว
สามสิบเอ็ดนิ้ว
สามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ
เป็นบอร์ดไม้ไผ่ bamboo
บอร์ดไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวอีกทีหนึ่ง
แกะมาเพื่อเก็บ
แกะมาเพื่อความอยากของคนจีนเลยครับตอนนี้โอ้โห
เอามึงก็ถอดเอาพลาสติกออกนี้กูอยากดูอ่ะพลาสติกออกเลยเดี๋ยวมึงดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลย Waterborne นะครับยังไม่ทำการ set up อะไรเลยนะ ขึ้นเลย
เอออย่างนี้ดิกูก็ได้เล่นแล้ว
เพนนี้ก็เอาทิ้งแล้วทีนี้
ไอ้นี่กูโดน
บอดกู
เที่ยอะไร
เย่คัด โอเคสวัสดีครับ มอสครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับก็คือการรีวิวในส่วนของบอร์ดตัวนี้นั่นเอง เจ้าบอร์ด Z-Flex นะครับสัญชาติ อเมริกา จาก จากไหนวะเพื่อนแคลิฟอร์เนียเหรอ
แคลิฟอร์เนีย
จากแคลิฟอร์เนียนะฮะบอร์ดตัวนี้นะครับ ให้ดูกันเต็มตาไปเลยดูดิ ตอนนี้คือในในเว็บของมันคือแม่ง หมด หมดสต็อกไปแล้วอะขาด ของขาดมากๆเลยนะครับตอนนี้ ดูรวมๆนะครับโอเคหลังจากคลิปที่เรา unbox ไปแล้วนะครับเปิดกล่องตอนนั้นคืออยู่หน้าฟิตเนสนะกับเพื่อน คือแม่งอดใจไม่ไหวอ่ะเออ unbox ไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เอาไปถ่ายนิดหน่อย มีรอยนิดหน่อยนะครับก็ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเออมันเป็นยังไง เจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ จุดเด่นก็เลยของมันเลยก็คือเนี่ยครับ เป็น truck ของ Waterborne นะครับ ขอบคุณไอ้สัส มึงจะปิ๊งทำไมเนี่ย เป็น truck adapter นะของ Waterborne นะครับ
ก่อนไม่ไผ่
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเห็นไหมครับ ไม้ที่มันเป็นบ้องๆนี้ก็คือ ไม้ไผ่นั่นเองนะครับเป็นบอร์ดไม้ไผ่ นะครับโดยปกติเราจะเป็นบอร์ดพวกบอร์ด ไม้อะไรวะปกติ
ไม่โอ๊ก
ไม้โอ๊กไม้อะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับความยาวอยู่ที่ทางเว็บเขาบอกว่าความยาวอยู่ที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากเนาะ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปไม่เกินร้อยแปดสิบแต่ก็เล่นได้แหละ เล่นสนุกเล่นมันเหมือนกันนะครับ อืม ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุด เจ็ดจุดแปด เจ็ดห้า นิ้วโอเคครับนี่ครับต่อไปก็คือระยะ wheelbase นะครับของ ในส่วนของล้อหน้าถึงล้อหลังนะครับอันนี้อยู่ในเว็บเขาไม่บอกเนาะว่าเท่าไหร่เราจะมาวัดดู อ่าอันนี้เป็นเซนเป็นนิ้วดิ สิบแปดนิ้วนะครับโอเคนะสำหรับบอร์ดที่ บอร์ดที่สั้นนะครับคือถือว่า wheelbase มันยาวอยู่ เล่นมันเลยนะครับ ระยะการทด wheelbase ก็ไม่มีครับเพราะว่า truck Waterborne ก็คือมันก็จอดตรงไหนก็เหมือนมันอยู่ตรงนั้นเลย ไม่เหมือนไม่เหมือนพวก truck เอส เอ็ม นะครับที่มัน ที่มันจอดตรงนี้แล้วมันก็ระยะ wheelbase มันจะสั้นเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของล้อ เดี๋ยวเรามาดูล้อ เขาบอกว่า ขนาดของล้อก็คือ หกสิบสามมิลลิเมตร เป็นล้อของเขาเลยนะครับ ล้อของ C-Flex โดยตรงเลย หกสิบสามมิลลิเมตร นะครับ ความแข็งอยู่ที่ แปดสิบสาม เอ ใช่ Z Smooth เขาตั้งชื่อล้อว่า Z Smooth C Smooth Wheel นะครับ ลูกปืนนะครับเป็น เอ เบก เซเว่น นะครับ เอ เบก เจ็ด ของเขาอีกนะครับ เป็น Z Speed อันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ อาจจะอาจจะหมุนหน่อยแล้วก็ติด ในส่วนของการกันกระแทกนั่นเอง รวมๆแล้วดีมาก นะครับ โอเคนะ เรามาดูทักหลัง ทักหลังนะครับ มี laser pad อยู่ประมาณ สองแผ่นนะครับ แผ่นละน่าจะน่าจะหกมิลป่ะ อยู่ในเว็บเขาเขียนว่า สิบสี่มิลลิเมตร สิบสี่มิลลิเมตร ตีเป็นนิ้วก็น่าจะเป็นหนึ่งนิ้ว เออ หนึ่งนิ้วเป๊ะเลยอะ สิบสี่มิล ครับทุกคน ระยะการ curve ของของแผ่นมันก็ มี concave อยู่นิดหน่อยข้างหลังเห็นไหม ตรงแผ่นข้างหลัง เห็นป่าวะเห็นอยู่แหละ แผ่นค่อนข้างเรียบนะครับ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีรอย เอ้ยไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรเว้าส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะมาก จะมี concave ข้างหลังแค่นิดนึงกระดก หลังกระดกนิดเดียว ไม่เยอะ ติดกระแทกเรียบร้อยแล้ว พร้อมเล่น พร้อมลุย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ขาดอะไรไหม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวการเล่นอีกทีนึงนะครับ ว่า อารมณ์การเล่นมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ เราบอกชื่อเต็มๆของมันคืออะไร Bamboo Surf Skate Fish อันนี้คือชื่อเต็มของมันที่อยู่ในเว็บนะครับ ยี่ห้อ C-Flex จากอเมริกานะครับ สัญชาติแคลิฟอร์เนีย นั่นเองนะครับ โอเค ไปดูกัน